สำหรับมือถือ iPhone ที่ความจำเต็มต้องการอยากได้พื้นที่ไว้ใช้งานแบบเร่งด่วนนะคะ วิธีนี้ไม่ต้องลบรูปภาพ ไม่ต้องลบวิดีโอให้เสียข้อมูลนะคะ มาดูวิธีกันค่ะ วิธีแก้เบื้องต้นนะคะสำหรับมือถือ iPhone ของใครที่ความจำเต็ม ต้องการอยากได้พื้นที่ไว้ใช้งานแบบเร่งด่วนนะคะ แตะเข้าไปที่ตั้งค่า ไปที่หัวข้อทั่วไป ไปดูพื้นที่จัดเก็บของ iPhone นะคะ แตะเข้าไปได้เลย ตัวเครื่องมือถือ iPhone ของเรานะคะ ความจำเครื่องอยู่ที่ 128 กิก ใช้งานไปแล้ว 127 กิกกว่านะคะ ตอนนี้คือถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไม่ได้แล้ว เนื่องจากว่าความจำเต็ม ถ้าเราต้องการอยากจะได้พื้นที่ไว้ใช้งานแบบเร่งด่วนนะคะ สังเกตดูว่าแอปไหนที่เราถอนแล้วล็อกอินเข้าใช้งานได้ ก็ถอนการติดตั้งออกไปก่อนค่ะ ตัวอย่างนะคะเป็น YouTube Studio นะคะ ใช้พื้นที่ไป 10 กิก ถ้าเราถอนแอปนี้ออกไป เราจะได้พื้นที่กลับมานะคะ 10 กิกเลย การที่เราถอนแล้วโหลดใหม่ การโหลดใหม่นั้นตัว 10 กิกนี้ก็จะไม่มี จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เราถอนการติดตั้งแอปไหนที่พ่วงกับเมล ใส่เมลเดิม แล้วล็อกอินเข้าใช้งานได้นะคะ เราก็จะใช้วิธีถอนแอปนั้นนะคะ เข้าไปที่ YouTube Studio นะคะ ถอนแอปออกค่ะ สังเกตนะคะเมื่อกี้เราว่างอยู่แค่นิดเดียวนะคะ ใช้งานไป 127 กิกกว่าแล้ว ถอนแอปนี้ออกค่ะ ถอนออกค่ะ หลังจากที่เราถอนออกแล้วเนี่ย เราจะมาติดตั้งใหม่นะคะ สังเกตดูนะคะ หลังจากที่เราถอนแอปออกไปแล้วนะคะ ความจำเครื่องของเราเหลืออยู่ที่ 126 กิกกว่านะคะ เราปัดหน้านี้ออกไปแล้วค่อยเข้ามาตรวจเช็คดูใหม่ค่ะ ว่าเหลือเท่าไหร่หลังจากที่ถอน YouTube Studio ออกไปแล้วนะคะ เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิม ไปที่ทั่วไป ไปที่พื้นที่จัดเก็บของ iPhone เห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะ พื้นที่ว่างของเราเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ใช้ไปแค่ 119 กิกนะคะ ทีนี้เราทำการโหลดแอปเข้าไปใหม่ค่ะ หลังจากที่เราติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ปัดออกค่ะ ไปที่ตั้งค่านะคะ สังเกตดูค่ะ ความจำเครื่องเราหลังจากที่เราถอนแอปนะคะ แล้วโหลดเข้ามาใหม่ ความจำเครื่องของเราก็ว่างไปถึง 10 กิกกว่าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวแอปที่เราถอนไปเมื่อกี้แล้วทำการดาวน์โหลดเข้ามา ตัวแคชจะไม่มีประวัติค้างอยู่ตรงนี้นะคะ ใครที่ความจำเต็มแนะนำให้ถอนแอป แล้วดาวน์โหลดใหม่แบบนี้ได้เลยค่ะ วิธีถอนแอปที่หยกแนะนำไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแอปเดียวกันนะคะ แอปไหนก็ได้ที่เราจำ user กับ password ล็อกอินเข้าใช้งานได้นะคะ ถอนได้เหมือนกันค่ะ หลังจากถอนแล้วค่อยโหลดใหม่นะคะ ล็อกอินเข้าใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ